สวัสดีครับ วันนี้วันอังคาร <laughs> วันอังคารสีสดใสนะครับสีชมพูนะครับ แต่วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับป่าทับลานสักหน่อยนะครับ เพราะว่า เป็นป่าสงวนแห่งชาติหรือว่าเป็นป่าอุทยานแห่งชาตินะครับ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ถือว่าเป็นมรดกเนาะเป็นมรดกทางทรัพยากรธรรมชาติของประเทศนะครับ เป็นสิ่งที่มีคุณค่านะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและเป็นสิ่งที่หลงเหลืออยู่ที่มันค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะ เวลาเราผ่านไปทาง ต่างจังหวัดนะครับ จะขึ้นไปทาง ฝั่งเขาปักอะไรเงี้ยนะก็จะได้เห็น วิวทิวทัศน์อันสวยสดงดงามนะอันสวยสดงดงาม บางพื้นที่เราก็จะได้ ผ่านไปก็เห็น สัตว์ป่านานาชนิดนะให้ลูกให้หลาน ถือว่าเป็นมรดก ทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะแล้วก็เพราะว่าสิ่งอื่นๆนั้นนะเราค่อนข้างจะถูกทำลายไปเยอะนะก็คงเหลือไว้แต่สิ่งแวดล้อมทรัพยากรนี่แหละที่พอที่จะ ให้คนไทยได้มีความ ชื่นชมนะมีความสดชื่นนะฮะ <laughs> เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคืออะไรฮะมันเหมือนเป็น ความรู้สึกที่มันรู้สึกว่าเวลาหน้าหนาวเนี่ยคนก็อยากไปพักผ่อนเนาะไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวไปชมวิวทิวทัศน์ต่างๆเนาะ มันก็ทำให้เปลี่ยนบรรยากาศได้นะแล้วก็ทะเลอย่างเงี้ยเนาะทะเล แม่น้ำภูเขาเนี่ยเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มันควรจะคู่อยู่กับบ้านเรา ควรจะคู่อยู่กับสังคมไทยเรานะให้เป็นสิ่งที่ มีค่าแล้วก็เป็นสิ่งที่คนไทยหวงแหนนะครับ เพราะว่าสิ่งอื่นๆนั้นน่ะถูกต่างชาติเข้ามารุกล้ำรุกราน แล้วก็ยึดครองไปหลายพื้นที่แล้วหลายหลายกิจการหลายกิจกรรมแล้วด้วยกันและต่างๆนานาเหล่านี้เนาะเพราะฉะนั้นไอ้ป่าทับลานเนี่ยมันมีสภาพเป็นเหมือนไข่แดงมีสภาพเป็นเสมือนไข่แดงนะของป่า สองฝั่งนะของป่าสองฝั่งก็คือว่า อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และอุทยานแห่งชาติตาพระยา แล้วก็อุทยานแห่งชาติปางสีดาอย่างเงี้ยเนาะมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ อุดมสมบูรณ์นะแล้วก็มีการเชื่อมต่อกันนะ ทั้งสัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นช้าง กระทิง หรือว่าสัตว์ป่าอื่นๆอาศัยอยู่แล้วก็เดินทางไปมาหาสู่กันเพราะว่าเส้นทางของสัตว์ป่าเหล่านี้เขาไม่ได้เดินเดิน กิโล2กิโลเนาะเขาก็ใช้เวลาเป็นเดินหลายหลายสิบกิโลต่อวันเพื่อหาอยู่หากินของเขาเนาะถือว่าเป็นแหล่งหาอยู่หากินของสัตว์ป่านานาชนิดนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือเป็นเรื่องทำให้พวกเรานั้นนะได้มีแล้วปอดนะได้มีปอดในการหายใจ ในการได้รับอากาศบริสุทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขอเอาใจช่วยนะครับสำหรับคนที่เซฟทับลานนะ สำหรับคนไทยเราที่ตื่นตัวทางการเมืองนะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่นะเป็นหน้าที่ของคนไทยที่จะต้องมาปกป้องผืนแผ่นดินเนาะปกป้องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ อะไรที่มันเป็นประโยชน์ อะไรที่มันเป็นสิทธิของเราที่ควรพึงกระทำเนี่ยเราควรจะรณรงค์นะให้ คนไทยเราตื่นรู้ในเรื่องของการปกป้องสิทธิและหน้าที่ต่างๆของเราเนาะเพราะที่ผ่านมานั้นน่ะเหมือนเราไม่ค่อยจะให้ความสนใจ ในทางการเมืองมากนัก เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างนั้นเราก็ควรจะใช้สิทธิ์ของเรานะครับ เพราะว่าเราใช้สิทธิ์ในการลงคะแนนเลือกตัวแทนมาทำงานมาทำหน้าที่ แต่ว่าเราก็ควรจะมีสิทธิ์ของเราจนกว่าจะ ดูว่าผู้บริหาร ประเทศหรือว่าผู้บริหารที่เราเลือกมาเป็นตัวแทนนั้นน่ะ เขาทำหน้าที่ดีแล้วหรือยังหรือว่าเขาทำหน้าที่ขาดตกบกพร่องตัวไหน เราก็สามารถที่จะไปช่วยชี้ช่วยเติมช่วยแต่งเพื่อให้ประเทศชาติของเรานั้นน่าอยู่นะสิ่งแวดล้อมน่าอยู่มากขึ้นไม่ใช่ว่าเราต่างคนต่างอยู่ ไม่ใช่ว่าเรานิ่งดูดายสุดท้ายแล้วก็ ทำให้อะไรเหมือนบางระจันแตกหรือว่ากรุงศรีแตกอย่างเงี้ยนะกรุงศรีอยุธยาแตกเนี่ยเพราะว่าพวกเราไม่ค่อยให้ความสนใจกับทางการเมืองครับ สวัสดีครับ